รถวิ่งได้นะ <coughs> ไม่มีคนขับนะ <laughs> ไม่มีคนขับขยับไปเองครับ ขอแค่มีน้ำมัน รถบ่มีน้ำมัน มันวิ่งไม่เป็น ใช่ไหม จะสุดแถวไหมเนี่ย น้ำจะหมดแล้ว จะสุดแถวบ่น้อ สิสุดบ่น้อทุกคน ให้สุดแถวบ่น้อ ให้น้ำ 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 โอ้ย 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 เพิ่นผิดล็อกแล้วพี่น้อง เพิ่นผิดล็อกแล้ว เพิ่นไปผิดล็อกแล้ว วันนี้มันคันคูมันสูง ปล่อยรถทิ้งไว้ไม่ได้ <coughs> ทำงานตากเหงื่อ ตากเหงื่อไม่ใช่นะ ชีวิตคนจนต้องทนอดสู้ ถ้าบ่มีไผฮู้ สายลมพัดผ่าน ลอยมาตามสาย คิดฮอดแท้เด้สาวใหม่ ขวัญใจสาวอัตตปือ ได้มาพบพ้อ นวลละออที่บนช่วงเฮือ อ้ายแสนดีใจล้นเหลือ บ่อยากเมือแท้เด้คนงาม สาย ฮอยยิ้มน้องเหมือนนางฟ้า กะดาวบ่อายลง อยากมาเคียงข้างกับแม่น้ำเซกา เขียวกง ฮักแท้บ่แม่นมั่วหลง ขอบอกตามตรงมั่นคงจริงใจ <coughs> ພໍ່ພະອົງແສນ ຊ່ວຍລູກແດ່ເດີພໍ່ເຖົ້າ ລູກຢາກເປັນເຂີຍພໍ່ເຈົ້າ ຂໍໃຫ້ລູກເຈົ້າເຫັນໃຈ ຮັກຈິງນາງວ່າຈະບໍ່ໃຫ້ນ້ອງເຈັບຊ້ຳຊວງໃນ ຢ່າເອີຍ ຈົ່ງບັນດານໃຈ ໃຫ້ລູກນີ້ໄດ້ສົມໃຈດັ່ງໝາຍ ສາຍນ້ຳເຊກອງຂໍຈົ່ງເຫັນໃຈ ໃຫ້ລູກໄດ້ເປັນເຂີຍໄຕ ດິນແດນຂາຍໄກ່ແລກຄຳ ຈະມາຂໍນ້ອງຕາມຮີດແລະຄອງທີ່ມີມານານ ສາວອັດຕະປືຄົນງາມ ນ້ອງຄົງບໍ່ທຳໃຫ້ອ້າຍຜິດຫວັງ. จบไปแล้วครับ ผลงานเพลงหนึ่งผลงานเพลงนะครับ อันนี้เป็นเพลงที่หนุ่มแต่งเองนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ให้เขาทำดนตรีให้นะครับ <coughs> ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หนีไปแล้ว <laughs> เหมือนร้องเพลงไล่แขก ຄືຮ້ອງເພງໄລ່ແຂກນີ້ຈັ່ງໃດແນ່ເນາະ. พูดสำเนียงอันนั้นเนาะ ຊິເວົ້າສຳນຽງຫຼາຍສຳນຽງນີ້ ເມືອງຫຼວງ ສະບາຍດີ ບໍ່ຖືກບໍ່? ສະບາຍດີເມືອງຫຼວງ ຫຼວງພະບາງ ຫຼວງພະບາງ ເມືອງມໍລະດົກໂລກ ຜູ້ໃດກໍຢາກໄປ ຖືກຢູ່ບໍ່?